พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานพระราชดำริ ในวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2536 ให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชล บริเวณบ้านท่าด่าน ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เพื่อบรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำนครนายกที่เกิดขึ้นเป็นประจำ และช่วยให้ราษฎรมีน้ำใช้ในการเกษตร การอุปโภคบริโภค เพราะจะกักเก็บน้ำในฤดูฝนและปล่อยน้ำในฤดูแล้ง รวมทั้งเพื่อการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวด้วยการใช้น้ำชะล้างความเปรี้ยวของดิน ควบคู่ไปกับการใช้ปูนมาล ซึ่งนอกจากการพลิกฟื้นพื้นที่จังหวัดนครนายกที่เคยประสบอุทกภัยและความแห้งแล้ง ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์แล้ว เขื่อนขุนด่านปราการชลยังกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของนครนายก ให้ได้มาสัมผัสธรรมชาติ ป่าเขาและลำน้ำอย่างใกล้ชิด